อันนี้ออกช่องไหนคะเนี่ย
ไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นดึงไม่หน่อย เราก็มีการปรุงดินเพื่อทำการทำให้ดินมีคุณภาพ ให้ ผักสลัดเรามี คุณภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ ปลอดสารพิษโดยใช้
อืม ระวังระวังระวัง
ไปยืมฝั่งนู้นลูกมันมันใกล้ลงขยับออกไปก่อนลูก
ใช้อันนั้นเหรอครับไอ้แกบอ๋อแกบ
ลูกสาวจ๋ามาหา
เอาเหรอ
เอามาจากไร่มา แล้ว โอ้วันนี้พบกินได้เลย
ค่ะ กิจกรรมการปลูกผักในวันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมปลูกผักรักษ์โลกค่ะ ซึ่งเราจะฝึกให้นักเรียน รู้จัก การที่จะสร้างอาหารด้วยตัวเองนะคะเพื่อนำมาใช้ในครัวเรือนและก็นำเข้าสู่ โรงอาหารนะคะศูนย์อาหารของเรานะคะก็จะได้ผักที่มีคุณภาพ ปลอดสารพิษนะคะเป็นผักออร์แกนิกค่ะก็ได้รับความร่วมมือจาก คุณปณิสราสินมงคลนะคะคือพี่ต๋อยของเราซึ่งท่านเป็น ที่ปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษานะคะที่ ได้ช่วยในการที่ทำกิจกรรมให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทสมนะคะอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านนะคะคุณสมมาตรคุณสมชายคุณสมพรคุณสุเทพที่ได้มาช่วยในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะส่วนหนึ่งเลยก็คือนำไปทำอาหารที่ศูนย์อาหารของโรงเรียนเราค่ะเด็กก็จะปลูกผักเองได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพด้วยค่ะแล้วก็ถ้ายังมีเหลือก็จะจำหน่ายในชุมชนรอบโรงเรียนค่ะ
ครับสวัสดีครับผมทสมสมมาตรล้วนศิริครับประธานทสมของทรัพยากรสิ่งแวดล้อม นะครับก็ในส่วนนี้เราได้มีโอกาสจะมาให้คำแนะนำแล้วก็ร่วมมือในการทำปลูกผักสลัดแต่โดยภาพรวมเนี่ยเราก็ต้องการเรื่องของการรักโลกร้อนเรื่องของลดปัญหาเรื่องของ climate change โรงเรียนเราเนี่ยของเทศบาลสามนะมีโครงการที่ดีมากในการที่จะปลูกผักการปลูกผักเนี่ยก็คือสามารถที่จะเอาเศษอาหารมาทำเป็นปุ๋ยแล้วปุ๋ยก็มาทำเป็นปลูกผักสลัดตรงนี้ก็สามารถลดตัวของคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะออกไปในส่วนบรรยากาศได้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะสร้างธรรมชาติให้กับพื้นที่ธรรมชาติส่วนนี้ก็คือเรื่องของรักโลกร้อนของเราแล้วก็เชื่อว่าโครงการปลูกผักของเราเนี่ยจะเป็นโครงการที่นำร่องแล้วก็พัฒนาไปแล้วก็มีทีมงานหลายๆท่านนะอย่างเช่นอาจารย์สุนทรจากสวนลุงพรก็มาให้ความร่วมมือกับเราด้วยในการที่จะทำให้ผักสลัดเรามีคุณภาพสำหรับโรงเรียนเราแล้วก็เป็นอาหารสำหรับนักเรียนนะครับก็เราคาดว่าโครงการนี้เป็นทำโครงการที่จะครบวงจรแล้วก็สามารถสร้างศักยภาพให้นักเรียนได้มีความรู้ความสามารถในอนาคตต่อไปได้ครับ
ผมปฏิภาณเจริญสุขครับ อยู่มสามทับสิบครับ ก็เหนื่อยเหนื่อยเอาเรื่องนะครับ เพราะว่าต้องขนนู่นขนนี่ขนดิน แล้วก็มาช่วย ปูข้างบนปูผ้าแล้วก็เอาเบื้องมาวางครับขนดิน
แล้วเป็นไงเราได้ความรู้
ได้ครับว่าได้เรื่องปุ๋ยหมักว่าน้ำหมักนี้มันมีน้ำหมักปลาแล้วก็น้ำหมักมะนาว แล้วก็ คนแบบผสมกัน แล้วก็เอามาเทตรงนี้ครับว่ามันจะช่วยให้แบบ เจริญเติบโตเร็วขึ้นครับ นักเรียนนักเรียนชั้นมสามทับสิบเนี่ย ก็ได้ความรู้เรื่องการ หมักการหมักปุ๋ย การปลูกผักแล้วก็การผสมน้ำหมักชีวภาพครับ ขอบคุณอย่างยิ่งครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย